เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Battle Cat แมวเหมียวประจันบาน อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปตามล่าหาแมว และแมวที่เราจะไปตามหาในวันนี้นะครับ ก็คือแมวดรัมเมเยอร์นั่นเอง คือชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยจะเป็นอีกชื่อหนึ่งนะ Drum Cop Cat อะไรสักอย่างนั่นแหละ แต่ผมขอเรียกว่าแมวดรัมเมเยอร์แล้วกันอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า ด่านที่เราจะไปตามล่าหาแมวดรัมเมเยอร์เนี่ยมีชื่อว่าอะไร นี้นะครับเพื่อนๆทุกคนด่านที่เราจะไปเล่นนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 2 ด่าน ด่านแรกนะครับก็คือ Dimension of Despair อันนี้เนี่ยเราจะไปตามเก็บร่างแรกของมันก่อน เพื่อปลดล็อกร่างแรกมาก่อน ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็คือ Dimension of Delirium ด่านเนี้ยเราจะไปเอาร่าง Awaken หรือว่าร่าง True Form ของมันมาใช้นั่นเอง เดี๋ยวไปดูอันแรกกันก่อนดีกว่า อันแรกนะครับในส่วนของ Dimension of Despair นะ เราจะมาดูศัตรูกันว่าเราจะเจอใครบ้าง นี้นะครับคุณผู้ชมเราจะเจอกับไซโคนเอเลียน แล้วก็ชิบะเอเลียน แล้วก็ฝูงคนอีก3คนนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเซตที่เราจะเอาไปต่อสู้กับพวกเอเลียนนะครับ เราจะต้องหาทีมที่แข็งแกร่งหรือว่ามีความสามารถกับศัตรูเพศเอเลียนเนี่ยไปให้เยอะๆยิ่งเยอะยิ่งดี โดยเฉพาะความสามารถในการ freeze เจ้าศัตรูเพศเอเลียนนั่นเอง เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเซตที่ผมจะเอาไปจัดการไซโคนเอเลียนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แทนแทน นี้นะครับคุณผู้ชมก็เป็นเซตที่ผมเนี่ยจะเอาไปจัดการกับพวกเอเลียนนะครับผมคาดไปไม่ได้เลยถ้าต้องสู้กับพวกเอเลียนก็คือ พี่แมวกามปูดเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนเลยนะที่มาดูช่องผมเนี่ยเพราะว่าพี่แมวกามปูดเนี่ยค่อนข้างที่จะเทโคตรๆไปเลยนะครับอ้ออีกอย่างหนึ่งนะครับทีมที่ผมเอาไปเนี่ยก็จะมีตัวที่ทำ damage หลักๆเลยก็คือนี้ครับผมลูมินาเลียนะเป็น legendary rare ของเซตเจ้าแมวโปเกมอนนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มีตัวนี้นะเพื่อนๆสามารถเอาโปเกมอนตัวไหนนะมาใช้ก็ได้นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นสาย support อย่างดีเลยเนี่ยก็คือเจ้าแมวติดเกาะเพราะว่าเจ้าแมวติดเกาะนะครับจะมีความสามารถพิเศษในการ freeze ศัตรูประเภทเอเลี่ยนทำให้เจ้าไซโคนโจมตีได้ไม่ต่อเนื่องนะครับผมเนื่องจากว่าศัตรูประเภทไซโคนเอเลี่ยนเนี่ยมันโจมตีแบบว่าต่อเนื่องแล้วก็หลายๆครั้งมันจะทำให้แมวของเราเนี่ยเสียหลักได้นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าทีมแมวเอเลี่ยนของผมเนี่ยไม่ใช่สิทีมประจันบานเอเลี่ยนของผมเนี่ยจะสามารถโค่นล้มไซโคนเอเลี่ยนได้หรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วเราก็เดี๋ยว ถ้าเพื่อนๆนะครับไม่ชัวร์นะเอา Treasure Radar ไปด้วยแต่ว่าผมเนี่ยมีแมวตัวนี้แล้วนะครับผมก็เลยจะไม่เอา Treasure Radar ไปแต่จะไปเล่นให้ดูว่าศัตรูที่มันออกมาเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นแบบไหนถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปชมกันเลย เปิดมาที่ด่านแบบว่าเป็นเมืองที่ปรักหักพังไปแล้วเป็นซากปรักหักพังเพราะว่าอาจจะโดนเอเลี่ยนบุกก็ได้นะครับไม่เป็นไรเราเริ่มจากการค่อยๆเก็บตังค์ไปก่อนนะครับผมโดยเริ่มแรกเนี่ยจะมีศัตรูนะครับที่เป็นฝูงคนเนี่ยเดินออกมา3คนก่อนนะครับเราก็ไม่ต้องรีบค่อยๆเก็บตังค์ไปเรื่อยๆนะครับเก็บตังค์ไปเรื่อยๆส่งพวกมีชิวราคาถูกไปก่อน เดี๋ยวพอไอ้พวกเอเลี่ยนออกมาเนี่ยอันนี้มันเป็นแค่ เก็บล้างแรกของไอ้แมวดำเยอะก่อนนะครับมันจะไม่ค่อยยากมากเท่าไหร่ แต่ว่าตอนเล่นแรกๆเนี่ยก็ค่อนข้างเหนื่อยนะครับผม พูดถึงก็ออกมาเลยเป็นไง เมื่อมันรู้ว่าผมเรียกมัน นี่แล้วก็นี้นะครับผมจะมีตัวแท่งเป็นพิเศษสำหรับตัวพวกศัตรูเพชรเอเลี่ยนนะก็คือแมวจานดาวเทียมนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะ รับ damage เพียงครึ่งเดียวนะครับจากศัตรูประเภทเอเลี่ยนแล้วก็นี้ผมปล่อยไอ้แมวติดกรอบเลยดีกว่า จะได้ไปยืน feed ไอ้นั่นนะไอ้เอเลี่ยน เอาละ แมวกามปูดไปยืนแท่งดีกว่า นี่แมวละ เราต้องหยุดมันก้อนเอาไม่หยุดไม่หยุดเฮ้ยไม่หยุดหยุดก่อนก็ได้หนึ่งที นี่นะครับผมต้องให้แมวไม่ใช่กามปูดแมวติดเกาะเนี่ย ไปหลายๆตัวนะครับผม เพื่อที่จะสามารถฟีดได้ เอาละไปสัก2-3ตัวนะครับ แต่ว่ามันจะมีตัวที่คอยมาขัดจังหวะก็คือไอ้ฝูงคนนั่นแหละ เอาละตัวทำ damage นะครับนี้ สามารถใช้เป็นอัลฟอไดก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเอาเป็นพวกเซตโปเกมอนไปก็ได้ เพราะว่ามันสามารถทำ damage ได้หมดเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีแมวติดเกาะเนี่ยสัก2-3ตัวเนี่ยมันจะสลับกัน feed นะครับโอกาสที่จะ feed มันก็มากขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง สมมุติว่าตัวแรกเนี่ย feed ไม่ได้ตัวที่2อาจจะ feed ได้ก็ได้นะครับเอาละ นี่ก็ อัลฟอไดโจมตีไปเลย ตูมเรียบร้อยในนัดเดียวนะครับผม มันอาจจะไม่ได้ง่ายแบบนี้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับเพื่อนๆต้องเก็บสมบัติให้เป็นสีทองให้ครบทุกๆด้านนะมันจะมีผลกับการโจมตีพวกศัตรูพวกนี้มากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีดำเอเลี่ยนต่างๆเนี่ยถ้าเก็บพวก สมบัติมาครบนะครับในแต่ละ chapter เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยทำ damage ได้มากขึ้นนะครับหรือว่ารับ damage ได้น้อยลงนั่นเอง หลังจากจบตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเอา Treasure Radar มาด้วยเนี่ยมันก็จะสามารถ drop ไอแมวดำเยอะให้เพื่อนๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอีกด้านหนึ่งดีกว่าว่าล้าง True Form เนี่ยถ้าจะได้มาเนี่ยนะครับมันจะยากสักแค่ไหนไปดูด้านถัดไปกันดีกว่า โดยในด้านถัดไปนะครับจะมีความพิเศษขึ้นมาก็คือจะมีเจ้าแรดเหล็กนะครับแล้วก็มีศัตรูคนเดิมก็คือเจ้าไซโคนเอเลียนที่สำคัญเลยนะครับเราต้องเอาตัวที่ทำ critical damage ไปให้ได้เพราะว่าถ้าสมมุติมันไม่ทำ critical damage เนี่ยเจ้าแรดพวกนี้จะทำลายแมวเราจนหมดไปเลยนะครับผมเดี๋ยวไปขอเปลี่ยนทีมแป๊บหนึ่งนะ
2 hours later.
ฉากหลังยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับผมโอ้โหเพลงก็ยังอลังการเหมือนเดิมนะเดี๋ยว บอสจะออกมานั้นยังไม่ทันพูดเลยทำไมเก่งรีบออกมาขนาดนั้นล่ะปะโท นี่นะครับถ้าบอสออกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะตามโดยเจ้าแรดเล็กนะครับ ระยะการโจมตีเนี่ยอยู่ค่อนข้างใกล้เคียงกันเท่ากับว่าตัวที่อยู่ข้างหน้าเลยเนี่ย มันจะโดน damage รัวๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม สังเกตนะครับว่าเจ้าไซโคนเนี่ยจะออกมาก่อนแต่ว่าพอถึงปุ๊บเนี่ยมันจะหยุดแล้วไอ้แรดเล็กเนี่ยมันก็จะตามมาสมทบ แมวเรานะต่อให้แทงไอ้ไซโคนเอเดียนได้เนี่ยแต่ว่าไม่ได้ทนทานประเภทเหล็กนะครับก็ โดน damage ไปก็เสียหายได้เหมือนกันแต่ว่าไม่เป็นไร เราต้องเอาไปจัดการมันก่อน ทางที่ดีนะครับผม จริงเนี่ยมันต้องมีมีดชิวแล้วก็ตัวที่เอามา freeze ไอ้พวกเหล็กด้วยนะ การโจมตีที่ดีเนี่ยมันจะต้องเริ่มจากการ freeze ก่อนนั่นแหละ เก็บไปทีละตัวอ่ะผมตัดสินใจว่าผมจะเอาไอ้ ไซโคนให้มันหายไปก่อน นี่นะครับผมเจ้าแรดเล็กกับไซโคนเนี่ย ดูจากสายตาแล้วเหมือนว่าระยะมันจะเท่ากันนะครับ เจ้าแมวขี้ไดโนเสาร์ของผมเป็นไง วันนี้พอไม่ได้ stream นะเป็นการแบบ cast เกมธรรมดาเนี่ยแม่ติด critical ดีจังเลย เอาละนั่นแหละทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับ อัลฟาไดเนี่ยดีอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่ามันอยู่ค่อนข้างไกลมากๆเลยการที่ไซโคนเนี่ยมันจะมาถึงอัลฟาไดนะครับมันจะค่อนข้างนานเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยเลือกที่จะเอาตัวนี้มาทำ damage ก่อนนะครับ มันจะสามารถยิงได้สัก 2-3 ทีถ้าสมมติว่าตอนที่เราไม่ได้อัพแมวเต็มๆจริงๆเนี่ยมันก็นานมากกว่าที่จะเดินมาถึงอัลฟาไดนั่นเองเอาละ ไซโคนก็ลงไปแล้วเจ้าแรดเล็กก็ลงไปแล้วที่เหลือก็แค่ตีบานะครับผมอันนี้เพื่อนๆไม่ต้องเอา Treasure Radar มาเด้อมัน การันตีที่จะ drop ล้าง True Form ด้วยว่าล้าง Awaken นั่นเอง นี้นะครับเราก็จะได้ล้าง True Form ของแมวดรัมเมเยอร์มาเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเจ้าแมวดรัมเมเยอร์ที่เราได้มาในวันนี้นะครับมีคุณสมบัติอะไรยังไงบ้างนะครับไปชมกันเลย นี่นะครับผมก็เป็นเจ้าแมวดรัมเมเยอร์ของเรานั่นเองก็เดินสายขวาสายขวาสายขวานะครับ ตัวนี้นะครับผมก็จะเอาไว้สู้กับศัตรูที่เป็นประเภท metal นะประเภทเหล็กซึ่งตัวนี้นะครับมีความสามารถที่จะลดค่าการโจมตีของศัตรูประเภท metal ได้นะครับแล้วก็โจมตีแบบเป็น single attack เราจะได้มาแค่ซ่องล้างก่อนนะครับผมแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับที่เราไปสามารถเก็บล้างAwaken หรือว่าล้าง True Form มาได้เนี่ยเราจะได้เป็นโมจิแคทมานะครับก็คือจากที่ถือดรัมเมเยอร์เดิน ซ้ายขวาซ้ายเนี่ยก็คือมาถือไม้ทุบโมจินะครับผม และนี้ก็คือทั้งหมดของตามล่าหาแมวดรัมเมเยอร์นะครับผมหากเพื่อนๆชอบนะครับฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกันวันก่อน สวัสดีจ้า